เดี๋ยวช่วงตอนท้ายเดี๋ยวให้คุณเอิร์นแนะนำแล้วกันว่าถ้าอยากจะ consult ในลงลึกในรายละเอียด อีกทีหนึ่งเนี่ยต้องทำยังไงทีนี้อันนี้คือข้อที่ควรจะทำมีข้อห้ามอะไรไหมคะในการที่จะเริ่มตั้งแต่การส่ง
ครับ
Resume ไปสมัครงานจนถึงสัมภาษณ์งานเลยมีข้อห้ามอะไรที่ ไม่ควรบ้างมีไหมเอ่ย
ผมว่ามันก็ เอาเรื่องของ Resume ก่อนละกันที่แบบการส่ง
อืม
Resume นะ ผมว่ามันก็คงไม่ถึงกับแบบข้อห้ามหรอกแต่ ว่า มันก็ เป็นข้อที่ไม่ควรนะคือสมัคร สมมติตำแหน่งนี้มีเปิดบริษัท
อืม
A เปิดตำแหน่งอยู่4ตำแหน่ง
อืม
แล้วก็ยิงไปเลย4ตำแหน่ง
แล้วคุณจะทำงานอะไร
อันเนี้ย คือแบบมันไม่ควรเพราะว่า มันบ่งบอกอะว่าแบบ สรุปแล้ว คุณอยากทำ ตำแหน่งนี้จริงๆหรอ
อืม
ไหมแบบ เอ๊ะสรุปแล้วคุณมาเพื่ออะไรคุณจะมาแบบ หวังงานอะไรก็ได้อย่างนี้หรอมันก็แปลกๆอ่ะ
อืมอืม
คือจะบอกว่าไอ้คนที่ทำแบบนี้นะ ในผมในฐานะที่เป็น recruit อะ เรา question ก่อนเป็นคนแรกเลยนะ แบบที่มาส่งมาเรื่อยๆส่งมา
อืมอืม
ส่งมาเรื่อยๆส่งมาทีๆส่งทุกๆตำแหน่งอย่างเงี้ยอันนี้ผม question ก่อนเลยนะแบบ
อืม
อยากทำจริงวะ
ไม่เอาแน่นอน
พวกเนี้ยเรา มันก็ไม่เชิงแบบไม่เอาแน่นอนหรอกแต่ว่าเราจะเกิด question ที่แบบ เอาดีวะอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วถ้าเกิดทุกเรซูเม่ทุกตำแหน่งเขียนเหมือนกันหมดเลย
มันจะเกิดแบบ
<laughs> อันนี้ก็ไม่
อันนี้แหละคือ เนี่ยคือข้อต่อไปก็คือ ไอ้สมัครหลายตำแหน่งไม่เท่าไหร่แต่เกิดสมัครหลายตำแหน่งแล้วส่ง Resume เดียวกันมาหมดเนี่ยโอ้โหคือแบบ
อืม
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้
จริงเหรอ
คือผมจะบอกว่า <laughs> ใช่ คือผมจะบอกว่า จริงๆอ่ะ มันมีคำกล่าวไว้นะว่า สมัคร10ตำแหน่ง Resume ก็ต้องทำ10แบบ
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าแต่ละอันมันมี keyword ไม่เหมือนกันมันมีจุดที่เน้นไม่เหมือนกัน
อืม
แล้ว Resume ที่เราส่งไปมันจะเหมือนกันได้ยังไง
อืมถูก
มัน common sense นะ
จริง เด็กของวันเซน
ใช่ ใช่เอาแล้วก็อันนี้คือเคสแรกก็คือตำแหน่ง10ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันใช่ไหมลองอีกเคสหนึ่งก็คือ2บริษัทอะ
อือฮึ
ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลย แต่ Resume ก็ต้องต่างกันอีก
ถ้าเกิดว่าเป็นสองบริษัทในตำแหน่งเดียวกันเราก็ไม่ควรส่ง Resume ไปเหมือนกันใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้มี
ใช่
requirement อะไรที่มันแตกต่างจากปกติคือก็แค่บอกตำแหน่งงานเลยอะเราก็ไม่ควรเพราะอะไรอะคะ
คืออย่างนี้ บริษัทสองที่อ่ะมันมีความต้องการ บางทีอาจจะคล้ายๆกัน
อือ
แต่ว่าสถานการณ์หน้างานจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน บางที่อาจจะ ทีมเล็กทีมใหญ่ ทำงานให้กับลูกค้าคนละเจ้าเงี้ยมันแค่นี้มันก็ต่างละมันก็สร้างให้เกิด
อืม
สถานการณ์ที่ต่างกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรมันต่างกันด้วย นะฮะบางที่อาจจะเป็นแบบหนึ่งอีกที่อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเงี้ยซึ่ง เรื่องเหล่านี้บางทีมันไม่ได้สื่อออกมาใน ตัวตำแหน่งอะชัดเจนขนาดนั้นบางทีเราก็ต้องไปหาข้อมูลเอง โทรเข้าไปถามก็ได้นะครับ
อืม
อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การสมัครงานของเราอะ มัน ได้ เพิ่มโอกาสมากขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
เพิ่มโอกาสมากขึ้น
หรือถ้าเป็นสุดอันนี้ถ้าเป็นตัวเองเนาะเราก็คงจะแบบ list บริษัทที่เราอยากจะทำจริงๆมาสักแบบ top 3อ่ะแล้วก็คือหาข้อมูลบริษัทนั้นส่วนบริษัทที่มันแบบลองลงมาอาจจะแบบถ้าเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นก็อาจจะใช้แนวแนวเดียวกัน
อืม
ได้ ไหม <laughs> หรือว่ามันควรจะแบบทุกบริษัทเลยควรจะแบบตั้งใจไปเลย
ก็ คือถ้าเกิดว่าเราทำ คือต้องพูดอย่างนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรอ่ะ
อืม
บางทีเราหาไม่ค่อยเจอหรอก
อืมยกตัวอย่างได้ไหมคือถ้าเกิดฟังถ้าเราเป็นคนทำ Resume ตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเขียนอะไร
คือต้องพูดอย่างนี้ ตัวบริษัทอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันโอเคมันไม่ใช่ตัวตึกมันไม่ใช่แบบโรงงานหรืออะไร
อืม อืมอืม
บริษัทมันคือตัวคนคนมารวมกันถูกไหม
อืม
แต่ละคนน่ะมันมีทัศนคติมีหลักการคิดอ่ะ ไม่เหมือนกันแต่มันมีส่วนที่คล้ายกันอยู่มันเลยมารวมกันแล้วทำเกิดเป็นองค์กรขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะความคิดทัศนคติของคนนั่นแหละที่มันหล่อหลอมออกมาให้กลายเป็น วัฒนธรรมขององค์กร
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสื่อออกไปอ่ะก็คือเราต้องสื่อว่าตัวเราอ่ะเรามีทัศนคติแบบไหน เรามีหลักการคิด มีเป้าหมายในชีวิตอ่ะแบบไหน อันเนี้ยคือบางทีอ่ะเราอาจจะ
อืม
ไม่รู้หรอกว่าบริษัทไหนเขาเป็นแบบไหนแต่อย่างน้อยเราต้องเขียนสิ่งเหล่านี้ออกไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันถ้าเกิดมันแมทช์อะ
อืม
องค์กรอ่ะเขาเหมือนกับว่าบางทีผมเคยเจอนะ ผู้สมัครไม่ค่อยตรงหรอก
อืม
แต่ว่าไอตัวหลักการคิดของเขาตัวไอเป้าหมายชีวิตหรือว่าทัศนคติของเขาอ่ะมันแมทช์กับองค์กร ก็พยายามที่จะหาตำแหน่งอื่นให้ลง
อืมอืม อ๋อ คือก็เข้าใจนอกจากความสามารถแล้วมันต้องคือความเข้ากันได้ของ พนักงานในองค์กรด้วย
ใช่ ใช่งั้นวิธีการหาอย่างเงี้ยก็ง่ายๆเลยอ่านประวัติองค์กร
อืม
อ่านประวัติองค์กรแล้วก็ลองดูซิว่าเจ้าของหรือว่าผู้บริหารคนปัจจุบันน่ะเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ
พวกผู้บริหารส่วนใหญ่เขาจะต้องมีแบบพวกโปรไฟล์หรืออะไรอยู่ละเนี่ยไปอ่านดูก็ได้ใครเป็นใครมาจากไหน
อืมอืม
แล้วเขามีแบบข่าวสารขององค์กร พวก paper ต่างๆขององค์กรอย่างเงี้ย มันสามารถเข้าไปสืบค้นเข้าไปอ่านได้ว่าเฮ้ยเราคือใครเราทำอะไรเราขายอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็บอกตัวองค์กรได้ระดับหนึ่ง
อืม อืมใช่อันนี้ก็คือช่วยได้นะเหมือนเคยได้ยินมาเหมือนกันคือนอกจากสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจะรู้ในหน้าที่ในตำแหน่งของเราเนี่ยเราต้องรู้เรื่องรอบตัวขององค์กรของบริษัทเราด้วยเผื่อเวลาเขาถามมันเป็น
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะมันสร้างความประทับใจได้ในการสัมภาษณ์งานเนาะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือถ้าเกิดว่าข้อห้ามหลักๆก็คือห้ามส่งกระจาย
เนี่ย
Resume ไปทุกตำแหน่งในบริษัทเดียวกันห้ามเขียนทุกตำแหน่งห้ามเขียน Resume เหมือนกันแล้วก็ต่อให้เป็นคนละบริษัทตำแหน่งเดียวกันก็ควรจะเขียน Resume ไม่เหมือนกัน แล้วมีข้อห้ามอีกไหมเอ่ย
คืออย่างนี้กันอาจจะเน้นว่ามันก็ไม่ได้ว่าห้าม100%นะเนาะมันก็ไม่ควรนะ
อืม
คือสิ่งที่ จะ ห้ามเลยอะก็คือห้ามส่งโดยที่ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
อืม
ก็
ใช่
ที่ตัวเองเข้าใจอ่ะเราต้องส่งอะไรที่ตัวเองเข้าใจ อืม
ใช่อ่ะโอเค
โอเค
อันนี้คือเรื่องของการส่ง Resume เนาะ
อืม
ทีนี้เรื่องของการสัมภาษณ์งาน ข้อห้ามที่แบบ ที่ถ้าสมมติผมเป็นผู้สัมภาษณ์ผมเจออะแล้วตัดทิ้งเลยนะ
อ่าฮะ
คือไอ้พวกมาสายเนี่ย อื้อหือ คือ
เข้าใจ
ใช่คือเราคือถ้าเกิดเจอคนแบบนั้นนะ ผมก็จะสัมภาษณ์แค่แบบ15 นาที
ก็ไปพอเป็นพิธี
ก็โอเค เออพอเป็นพิธีแล้วก็ไปบาย
กา กา กาหัวกระดาษ
ใช่คือเราไม่ให้ตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อโอเค มันเป็น
เออ
common sense อะจริงๆต่อให้เวลาทำงานคุณมาสายแต่ความตั้งใจในการมาสมัครงานคุณก็ต้องมีก่อนแล้วให้
ใช่ อืม
แสดงก่อนอะ
ใช
<laughs>
่
แต่ก็ไม่ควรแหละ
คือมันก็
อืม
อืมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่อง จะพูดไงดีอ่ะเรื่องเงิน อืม
ยังไงเอ่ย
เรื่องเงิน คือ มาถึงจะมาคุยเรื่องเงินเลยมันไม่ได้เรายังไม่ทันรับคุณเข้าทำงานเลย
ผมจะได้เท่าไหร่
คุยเรื่องเงินแล้วใช่ปะ เออ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มาถึงคือแบบว่า ไอ ถ้าเกิดเขาชอบจริงๆนะถ้าสมมติทางบริษัทเขาอยากได้คุณจริงๆนะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาทางให้ได้
อืมเออนี่เป็นขอนอกคำถามนิดนึงส่วนตัวจะชอบเจอบ่อยมากเลย บางทีเขาจะสมมติเขาสนใจอยากจะจ้างเราแหละแต่เขาชอบถามว่าคุณพอใจที่เงินเดือนเท่าไหร่หรือคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ไอ้คำถามปลายเปิดแบบเนี้ยบางทีคนถูกจ้างอ่ะ เราไม่ได้มีตัวเลขอยู่ในใจหรือแล้วบางทีเรามีแต่เราเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนมัน flexible อ่ะเราไม่ได้ ถ้าเราบอกแพงเกินไปเราก็กลัวเขาจะไม่จ้างถ้าเราบอกถูกเกินไปมันก็กลายจะเป็นเหมือนแบบลด standard ตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
มันควรจะเป็นคำตอบแบบไหนหรือว่าเราสามารถถามกลับได้ไหมว่าแล้วเขาเรียกอะไรนะ ทางคุณคิดไว้เท่าไหร่หรืออะไรประมาณเนี้ยมันมีคำพูดแบบไหนเพราะว่าเราโดนบ่อยมากเลย
โอเควิธีหนึ่งก็คือถามเขาเลยว่าแบบเฮ้ยเขามี range แค่ไหนคือบริษัทอ่ะมันมี range อยู่แล้วว่าเขาจ้างได้ เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะ
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไม่มียังไงเขาต้องมีจะเล็กจะใหญ่ก็ตามนะครับทีเนี้ยไอ้เรื่องของตัวเลขอ่ะคือผมเคยเจอนะ
อืม
มีผู้สมัครมาสมัครแล้วก็แบบ สมมตินะนี่เป็นตัวเลขสมมตินะ เงินเดือนอยู่ประมาณ 50,000
อืม
แล้วก็เขาเรียกเงินเดือนประมาณ 90,000
อืม
ขึ้นเกือบ2 เท่า
อืม
ซึ่งคืออันเนี้ยเขาก็แจ้งชัดเจนเลยแล้วก็เขาอธิบายว่าทำไมเขาถึงต้องเรียกขึ้นขนาด เขาอธิบายได้เป็นข้อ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 เลย แล้วสรุปแล้วเชื่อป่ะคนนี้ได้งานแล้วได้งานประมาณได้งานอยู่เงินเดือนอยู่ที่ประมาณแบบ
อืม
แสนกว่า ก็คือขึ้นแบบ
จริงเหรอ
เบิ้ลไปเพราะว่าเขาทำงานได้เขา รู้ skill ของตัวเอง แล้วก็มันเป็น skill ที่บริษัทต้องการแล้วเขาก็โชว์ศักยภาพได้ว่าเขาทำได้จริง เพราะฉะนั้นเงินแล้วก็เงินที่เขาเรียกมาเนี่ยบริษัทจ่ายได้
อืม
บริษัทจ่ายได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่แค่เราต้องการรู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกแบบ
อ๋อ เวลาเขาประกาศสัมภาษณ์งานเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเงินเดือนเอาไว้บางที่บางอันก็ไม่เขียนเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเขียนไว้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
ซึ่งอันนั้นมันเป็นมินิมัมหรือเปล่า ส่วนใหญ่หรือว่า
อันนี้แล้วแต่
แล้วแต่บริษัทเลยเนาะ
ใช่บางบริษัทก็คือไอ้ตัวเลขนั้นน่ะเป็นตัวเลขตรงกลาง เป็น range ใช่ไหมแล้วก็เอาตรงกลางมาใส่บางที่ก็จะเป็น
อืม
น้อยสุด
อืม
ไม่ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามีที่ไหนที่แบบเอา มากสุดมาใส่ไว้ไม่รู้จริง
ไม่น่ามีนะจริง
ๆแต่ก็ผมว่าก็ไม่น่าจะมีนะ
ๆ <laughs> ก็ไม่น่าจะมีเออก็คือถามได้ถ้าสงสัยเรื่องเงินเดือนก็คือถามได้แต่ก็ไม่ควรคุยกันแต่แรกใช่ไหม
ใช่คือถ้าเกิดว่าเรากังวลจริงๆอ่ะ คนที่มันกังวลจริงๆเรื่องเงินว่าแบบมัน ต้องผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่ามันไม่มีบริษัทไหนหรอกที่จะให้ผู้สมัครได้เงินเดือนน้อยลง
อือหือ
คือถ้ามีก็ไม่โอเคก็ไม่ควรจะไปทำตั้งแต่แรก นะ
หมายถึงน้อยลงจากงานเกิดงานเก่าของเขาหรือว่าอืม
แต่ว่า ใช่ ใช่ ยกเว้นว่ามันจะมีผู้สมัครบางคนที่บอกว่าฉันยินดีที่จะเอาเงินเดือนน้อยลงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วถ้าเป็น first jobber อะค่ะงานแรกเลย
จริงถ้าเป็น first jobber เนี่ยนะผมแนะนำว่าโอเคเราดูความจำเป็นของตัวเราก่อน ว่าเรามี
อืม
อะไรนะ ภาระค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง แล้วก็ต้องการต้อง คือมันต้องละเอียดเลยอะว่าแบบเวลาจะสมัครงาน เราต้องคิดเลยว่าเฮ้ย ที่บริษัทเนี้ยถ้าเราจะไปทำงานอะ
อือหือ
เราจะเสียค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
อืม
มันต้องคำนวณตั้งแต่ตรงนั้นเลยแล้วก็เราก็จะรู้ว่าเงินที่เราควรเรียกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
คือเราต้องคำนวณไปจากบ้านเลยนะว่าเหมือนมีในใจตัวเลขในใจอยู่แล้วก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานถูกปะ
ใช่ ใช่แล้วก็บางทีแบบ การเดินทางเนาะการเดินทาง ไปทำงานเนี้ย มันก็จะมีคอสของมัน ซึ่งบางคนก็คิดไม่ถึงแล้วก็ไม่ค่อยเอาพวกเนี้ยมาคิด เวลาที่แบบว่าจะเรียกเงินเดือน
อื
นะ
ม
ก็ทำให้แบบเขาก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ช่วยไม่ได้เรา
อืมโอเค
นะ
ก็คือเวลาสัมภาษณ์งานอย่าเพิ่งคุยเรื่องตัวเลข
เนาะก็คือ ใช่ก็คือตอนไปสัมภาษณ์อะไรอย่าเพิ่งคุยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา ถ้ามันเป็นข้อจำกัดของเราจริงๆเราต้องอธิบายได้ว่าทำไมเหตุผลทำไมเราต้องคุยและทำไมถึงต้องเรียกตัวเลข
อืมโอเค
ครับ
มีข้อห้ามอะไรอีกไหมเอ่ย
หลักๆเป็นประมาณนี้แล้วก็ คือเรื่องมารยาทโดยทั่วไปผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะรู้แล้ว แต่ไปอีโก้ใส่ผู้สัมภาษณ์ก็
ไม่ได้
มันก็ไม่มีทางได้หรอกเนาะ
แล้วมีแบบลุคอะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวไหมจริงๆแล้ว
ตราบใดที่ไม่หนีบที่ไม่คีบแตะไป <laughs> ผมว่ามันก็
ก็โอเค ให้ดูสุภาพอะไรก็ได้ในแบบของตัวเอง
มันก็ ใช่ นั่นสูทถามว่าสูทจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกสูทเนคไทอะไรก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอก
เสื้อยืด
นะฮะ เสื้อยืดอาจจะไม่ เสื้ออย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เสื้อยืดต้องดูบริษัทเพราะบริษัทใหม่ๆบางทีเขาก็แบบ เฉยๆ
อืม
เสื้อยืดแบบเสื้อยืดสุภาพนะไม่ใช่เสื้อยืดแบบ
อืมอืมอืม
ลายอะไรบ้าบออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ก็คือ safety ก็คือเสื้อเชิ้ตใส่กางเกงนี่จำเป็นต้องเป็นสแลกไหมหรือว่าจะเป็นกางเกงยีนสุภาพก็ได้ แล้วแต่บริษัท
แล้วแต่บริษัทใช่
อืมแล้ว
แต่กางเกงยีนเนี่ยอาจจะต้องระวังหน่อยนึง
อืมยกเอาสุภาพก็เป็นกางเกงผ้า ธรรมดาละกัน
ใช่หรือไม่ก็แบบ แต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกคือมันอยู่ที่บริษัทเพราะบริษัทใหม่ๆบางที พวกยีนสุภาพยีนสีกลมสีดำอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเค
อืมอืม
นะฮะ อยู่ที่บริษัทจริงๆอันนี้
อันนี้ก็ศึกษาข้อมูลของบริษัทก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ
เราไม่สามารถ ใช่ ใช่
โอเค ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องที่ ห้าม ไม่ควรดีกว่าเป็นข้อที่ไม่ควรทำ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คุยไปแล้วว่าสำหรับคนที่กำลังจะสมัครงานหรือว่ากำลังแบบโดนเลิกจ้างและอยากจะหางานใหม่ ทีนี้มันจะมีในกลุ่มคนที่ ฉันไม่ค่อย happy กับงานที่ทำอยู่นะตอนเนี้ยแต่ว่าฉันอยากจะเปลี่ยนงานแต่ฉันก็ไม่รู้ว่า จะไปทำอะไรคือไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร
อืม
มีข้อแนะนำในการค้นหาตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองชอบไหมคะ
คือจริงๆไอ เยอะเนี่ยเจอเยอะที่ว่าแบบ ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่รู้ว่าตัวเองชอบงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อ่า
คือสิ่งที่อยากให้ค้นหามันก็เป็นตัวเรานั่นแหละว่า เราชอบอะไร เราหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าชอบกิจกรรมอะไรนะแต่คือเราให้คุณค่ากับอะไรเราให้คุณค่ากับการทำงานกับความรู้ใหม่ๆเราให้คุณค่ากับ การได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆหรือเปล่าเราให้คุณค่ากับการทำงานที่ต้องลงมือทำจริงๆเลยหรือเปล่าเราให้คุณค่ากับการทำงานที่แบบว่าต้องวางแผนเยอะต้องคิดเยอะๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คืออันเนี้ยมันผมคิดว่าเกิน
อืม
90% เนี่ยแทบไม่เคยมีใครถามตัวเอง
อืม
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นว่า เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะเจอว่าแบบ ไม่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครสอนให้เขาทำสิ่งเหล่านี้นะครับ
มันเป็นเหตุผลของการที่เด็กรุ่นใหม่ดูเหมือนจะ ถ้าภาษาโบราณเขาบอกละเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อใช่ไหมก็คือเปลี่ยนงานบ่อยทำอะไรหยิบโยงแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรคือฉันมาทำฉันทำได้แหละแต่ฉัน
อ่า
ไม่ได้ happy กับการทำงานอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ จริงคือมันไม่ใช่แค่เด็กรุ่นใหม่ด้วยซ้ำคนรุ่นเก่าที่ผมเคยคุยด้วยอย่างเงี้ย ก็มีก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร งานแบบไหนที่เหมาะกับเขาแต่เขาที่เขาทำเพราะว่าก็เขาทำได้แล้วเขาก็มันก็ไองานนี้ทำให้เขาแบบ
ๆอือหือ อืม
มีกินมีใช้แต่ถามว่ามีความสุขไหมก็เฉยๆไม่ได้มีความ
ซึ่งน่าจะบอกว่า 80% ของคนทำงานในปัจจุบันเลยนะที่รู้สึกว่าแบบ อาจจะไม่ได้ทำงานที่รักที่ชอบจริงๆฉันทำได้แล้วมันก็ให้ปัจจัยในการดำรงชีวิต
อืม
แค่นั้นเอง
ใช่ ใช่แล้วซึ่ง คือเด็กรุ่นใหม่เขา take action เนี่ยคือแบบ ฉันไม่รู้แล้วฉันก็ไม่รู้ฉันจะทนอยู่ไปทำไมอย่างเงี้ยก็เลยออก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นโปรไฟล์ของเด็กรุ่นใหม่ที่เราเห็นในปัจจุบันที่ว่าแบบอยู่แป๊บนึงออกอยู่แป๊บนึงออกแป๊บนึง
อืมอืม
ก็เป็นอย่างนี้เป็นที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้
ก็ มี checklist อะไรสัก แชร์นิดหน่อยไหมคะว่าฉันควรจะ สำรวจตัวเองในสิ่งนี้ก่อนที่จะไปสมัครงานหรือว่าเลือกที่จะทำงานอะไร
ก็อันนี้เราจะไม่พูดถึงว่าสายงานอาชีพ
อืม
อะไรอย่างนี้นะ เราจะไม่พูดถึงว่าธุรกิจอะไรอย่างนี้ ฉาก checklist ของตัวเองก็คือเรา ที่อะไรอะ ตัว content ของงานคือเราอยากจะเป็นคนที่ต้องใช้ความรู้เยอะไหมในการทำงาน เราอยากจะทำงานแบบจิปาถะไหมเราอยากจะทำงานกับ คนแบบไหน เราอยากทำงานในองค์กรแบบไหน
อืม
ไม่เอาแบบเรื่องแบบชื่อเสียงอะไรอย่างนี้นะ
ก็หลักๆอืมอืม
ไม่เอาแบบชื่อเสียงแบบว่าต้องทำงาน ใน บริษัทอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมัน ยังไม่ต้องมาพูดถึงตรงนั้นเอาแค่ว่า รูปลักษณ์ขององค์กรที่เราจะเข้าไปอยู่อ่ะ มันเป็นยังไง รูปลักษณ์ของงานที่เราจะเข้าไปทำ เราต้องทำงานประมาณแบบ ต้องใช้ความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยหรือเปล่าต้องไปนั่งศึกษาใหม่หรือเปล่าหรือว่า
อืม
ต้องแบบประสานงานคุยกับคนอื่นเยอะๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ลักษณะของตัวเนื้องานของเราอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนก่อน และอันเนี้ยมันถึงจะไปวางได้ว่าไปอยู่ในอาชีพไหนได้บ้าง เพราะไอ้รูปลักษณ์แบบนึงอ่ะมันสามารถไปเป็นได้หลายๆอาชีพเลยนะเป็นเซลล์สมมตินะเป็นเซลล์เป็นแบบเป็น consult เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
บางทีมันก็มีลักษณะของงานคล้ายๆกันก็ได้
ก็คือบางทีแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นในตัวเองที่บางทีตัวเองก็ไม่รู้ว่าฉันน่ะถนัดแบบนี้
อืม
ใช่ไหมคือเราต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเราฟิตกับงานแบบไหนที่ทำได้นาน
ใช่นะฮะ
จริงๆอะการหาอาชีพที่เหมาะกับเรามันบางทีมันเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายนะบางทีด้วยประสบการณ์ชีวิตเราเราก็ต้องเจออะไรหลายๆอย่างมาก่อนที่เราจะรู้ว่าเราชอบอะไรด้วยแหละ เพียงแต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเจอกับประสบการณ์นั้นๆมากกว่า
อืม อืมใช่ ไอ้พวกแบบทดสอบพวกนี้หรือว่าการที่แบบว่ามาค้นหาตัวเองมาแบบ ค้นดูว่าตัวเราชอบอะไรอะไรจริงๆพวกเนี้ยคือ มันไม่ใช่ว่าเราไม่ลงมือทำอะไรนะ
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยคือเราก็มีเข็มทิศที่แบบเห็นชัดมากขึ้นว่าควรจะไปสายไหนสายไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าแบบถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่ เราไม่ชอบงานละเอียดขนาดนั้นอย่างเงี้ย มันก็เราก็ไม่เหมาะกับงานที่แบบต้องมานั่งทำอะไรละเอียดละเอียดอยู่แล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราไม่เอา
อืม
นี่ไม่ใช่ฉันก็เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ มันก็เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งทำ
อืม เนี่ยเขาถึงบอกว่าอาจารย์แนะแนวนะคะในมหาลัยหรือโรงเรียนเนี่ยสำคัญ <laughs> จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
<laughs> ใช่
คนที่จบออกมาแล้วหางานอาจจะก็ไม่รู้ว่าจะมี ใครที่จะให้คำปรึกษาเหมือนอาจารย์แนะแนวในโรงเรียน ซึ่งก็
อืม
มันมีข้อมูลอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแหละ ที่จะสามารถหาได้แต่บางทีมันไม่สามารถมาฟันธงได้เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมันต้องพูดรวมๆเหมือนเราบอก พยากรณ์กรุ๊ปเลือด ABC อะไรอย่างนี้ซึ่งแต่ละกรุ๊ปมันก็มีคนเยอะแต่ถ้าเกิดอยากจะฟิตในตัวของเราเลยเนี่ยก็ต้องหาที่ปรึกษาดีๆ
อืม ใช่ คือผมสามารถช่วย แนะแนวได้นะครับตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ว่าค้นหาตัวเราเลยว่าเราอ่ะ มีคุณค่าในการทำงานของเราอ่ะคืออะไร
อืม
เราให้ค่ากับการทำงานแบบไหนแล้วเราจะไปเหมาะกับองค์กรลักษณะไหน นะครับอันนี้ก็คือเริ่มแรกแล้วก็อันที่สองคือเรื่องของ
อืม
Resume เราก็ช่วยได้ผมก็ช่วยได้ว่าแบบ เฮ้ย Resume คุณน่ะ ทำแล้วโอเคหรือยัง ก็คือเรามีทั้งบริการแบบตรวจ
อืม
Resume ก็มีหรือว่าถ้าจะให้ช่วยแบบช่วยสอนให้เขียนว่าเขียนยังไง ก็มี นะครับอันนี้คือส่วนอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของการสัมภาษณ์อันนี้ผมช่วยได้อยู่แล้วนะครับก็คือเหมือนกับเป็นซ้อมสัมภาษณ์อย่างนี้ก็ได้หรือให้คำแนะนำในการสัมภาษณ์ก็ได้ว่าคุณจะเตรียมตัวยังไงแล้วก็คือถ้าเกิดว่ามาแบบขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเฉพาะตัวจริงๆก็คือเรากำลังแนะนำให้คุณเรากำลังช่วยคุณเพื่อคุณจะไปสัมภาษณ์งานที่แบบคุณไปสมัครมาแล้วเขาเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะเพราะนั้นก็จะเป็น คือเรียกอะไรเนี่ยมันเป็นเฉพาะตัวจริงๆอ่ะ
อืมอืมใช่แล้วก็จะได้ข้อมูลที่ตรงมากขึ้น
เนาะ แล้วก็ นะครับมันมีอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องการวางแผนพัฒนาทักษะ นะฮะคือ อย่างที่บอกคือทักษะมันสำคัญแล้วก็ ในเทรนด์การหาคนยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาก็เริ่มดูที่ทักษะมากขึ้น เพราะฉะนั้น การวางแผนเพื่อจะพัฒนาว่าอนาคตเราอยากมีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นคืออันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำด้วย ครับ
อืมก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เตรียมพร้อมทักษะ ในการที่จะไปทำงานในการค้นหาว่าตัวเอง
อืม
ถนัดอะไรชื่นชอบอะไรและจะทำอะไรได้ดีในการเริ่มต้นเขียน
อืม อืม
paper ตั้งแต่ Resume เลยแล้วก็รวมถึงทักษะในการที่จะไปสัมภาษณ์งาน ให้เหมาะกับตัวเองคือทุกอย่างมันเป็นการ
อืม
consult แบบ เฉพาะบุคคลจริงๆเนาะ
อืมใช่
โอเค
ใช่
ก็จริงๆที่เชิญคุณเอิญมาวันนี้เพราะว่าก็ได้คุยกันหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย service ตรงเนี้ยคือสำคัญสำหรับคนที่ ไม่มีแนวทางอย่างที่บอกว่าคนเรามันต้องมีอาจารย์แนะแนวในชีวิต ส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยแล้วด้วยความที่คุยกับคุณเอิญมาหลายรอบเลยทำให้รู้ว่า
อืม
อันนี้แหละคืออาชีพ HR ของเขาแล้วเขาก็เหมาะที่จะแนะนำจริงๆเราไม่ใช่โค้ชที่ แนะนำแบบกว้างๆ อันนี้คือ คนที่ทำเป็น HR มืออาชีพมาบอกต่อ หรือคนในวงในมาบอกต่อดีกว่า อันนี้เลยทำให้เข้าถึงจุดประสงค์ในการที่เราจะพัฒนาตัวเองไปถึงจนถึงการสมัครงาน แล้วก็ได้ทำงานในองค์กรจริงๆนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้แน่นอนว่าอาจจะ พูดกว้างๆในเรื่องของการแนะนำว่าคุณจะปรับตัวยังไง จะหางานใหม่ยังไง หรือการเปลี่ยนงานยังไงในช่วงหลังโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะทราบรายละเอียดก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ด้านล่างเอาไว้นะเป็นเพจของคุณเอิญนะคะ ก็สามารถเข้าไปขอคำปรึกษาได้ที่ด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ โอเค
อืม
ก็ขอบคุณคุณเอิญมากเลยสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับผมยินดีมากเลยครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีค่ะ ให้คุณเอิญฝากอะไรก่อนทิ้งกันไปรอบนี้ก่อนจากกันไปรอบนี้
อ่า คงไม่ต้องฝากเพจแล้วนะเพจเดี๋ยวอยู่ในข้างล่างนะโอเคฝากนิดนึงว่า สิ่งที่ผมจะถ้าเกิดจะให้ผมช่วยอ่ะ ผมช่วยแล้วก็ผมการันตีได้ว่าตัวโปรไฟล์หรือว่าความชัดเจนในชีวิตคุณอ่ะมีมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าเราจะแบบ ได้งาน 100% มัน
อืมอืม
ไม่ใช่เพราะว่ามันมีปัจจัยมากมายที่แบบว่า ไม่ว่าใครก็ควบคุมไม่ได้ นะฮะอีกเยอะแยะเลยอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยมันไม่มีใครควบคุมได้ว่าจะเกิดขึ้น
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคนที่กำลังหางานอยู่หรือคนที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่เนี่ย เราทำให้ดีที่สุด แล้วก็มันต้องใช้เวลานะครับก็ขอให้อดทนรอคอยแล้วก็สู้นะอย่าท้อ
อืม
นะครับผม
อืมใช่ที่สำคัญ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมในทุกสถานการณ์นะคะคืออาจช่วงนี้เราอาจจะแบบเกิดการผลัดเปลี่ยนงานเกิดการเลิกจ้างอะไรแล้วแต่เรามีเวลาว่างเราสามารถหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มทักษะตัวเอง
อืม อืม
เราอาจจะได้ดีมากกว่างานเดิมที่เราโดน lay off ออกมาก็ได้ถูกไหมเพราะเรามีการพัฒนาเขาไปแล้ว
อืมนะก็เป็นไปได้
เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็การเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอสำคัญนะคะก็ฝากเอาไว้เท่านี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวในรอบหน้าอาจจะเชิญคุณเอิญเข้ามาพูดคุยกันใหม่ละกันอาจจะเป็นเรื่องของทักษะที่มันเจาะลึกมากขึ้นนะคะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเจอกันในรอบหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดี
อืม ได้ ได้เลย ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ